สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะครับ ครับ สำหรับทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับผู้ใดเข้ามาแล้วค่ะอย่าลืมติดตามไปครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิมีแนวทางเป็นรัฐบาลไทยเด้อครับเด้อครับ เป็นชุดรัฐบาลไทยครับเป็นของเก๋ใหญ่เนาะครับเนาะครับเก๋ใหญ่เมืองทองครับ ครับงวดที่แล้วของเพิ่นก็ถือว่ามางามอยู่ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นก็เพิ่นให้สาม เลขบนก็ออกสามเจ็ดแหละครับ ก็มาสามเนาะครับเนาะครับ สำหรับงวดที่แล้วครับ เพิ่นให้ไปสาม สำหรับบนเพิ่นให้ไปสามครับมันไปออกลาง ก็เป็นสามเจ็ดเนาะครับเนาะครับ ก็ล่างเพิ่นให้หามากก็หลุดไปครับ สำหรับเลขเพิ่นก็บ่หลายคู่ครับสำหรับบนล่างครับ อันนี้เป็นเลขของเพิ่น ครับงวดที่แล้วงวดวันที่สิบหกแหละครับ สำหรับสามเพิ่นจับมาให้บนตัวเดียวครับล่างก็ห้าตัวเดียว เพิ่นจับคู่มาก็มีสาม สาม สาม สี่ สาม ห้า สาม หกครับ เลขที่ออกก็สามเจ็ดเนาะครับเนาะครับ สามเจ็ด เลขล่างครับสามเจ็ด หก หก แล้วก็สองครับ หกหกสองครับ สำหรับเลขสามตัวบนครับ ก็ ก็ถือว่าใกล้ครับถือว่ามาใกล้เนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ อันนี้เป็นชุดของเจใหญ่นะครับเด้อครับเจใหญ่เมืองทองครับ ครับเมื่อนี้เพิ่นก็ได้ส่งมาแล้วครับตั้งเมื่อวานนี่แหละครับเพิ่นได้ส่งมาพร้อมกันกับเลขเล่าเนาะครับเนาะครับ ก็ได้สิได้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งมื้อนี้ละครับ ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นก็บ่หลายล่ะครับเพิ่นให้มาอย่างละ อย่างละสี่ครับบนกับสี่ล่างกับสี่ครับ อย่างละสี่คู่เนาะครับเนาะ ครับอย่างละสี่คู่ ครับมีบนมีล่างครับชุดนี้ครับ อ่ะชุดนี้เพิ่นก็หลุดไปครับ มาเบิ่งชุดต่อไปนะครับเด้อครับมักกะจัดคัดกะผ่านล่ะครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขรัฐบาลไทยครับ รัฐบาลไทยเก๋ใหญ่งวดประจำวันที่สิบ วันที่หนึ่งแหละครับวันที่หนึ่งตุลา ตุลาคมหกเจ็ดนะครับเนาะครับ ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นมีบนมีล่างนะครับ ไปบนไปล่างเนาะครับเนาะครับ บนครับ อันนี้สำหรับตัวเลขบนครับ บนเจใหญ่ให้ไปที่เก้าตัวเดียวครับ เก้าตัวเดียวครับ จับคู่สี่คู่ครับ เก้าแปด เก้าแปดเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้า เก้าดีสิบดีแหละครับเอาเก้าดีสิบดีเพิ่นว่าครับ อย่างละสี่ ตัวสุดท้ายเก้าสี่ครับ หลุดเก่านะครับเด้อครับหลุดไปที่เก่า สำหรับบน นี่เป็นตัวเลขสำหรับบนครับ ล่างที่นี่ครับมาเบิ่งล่างเนาะครับเนาะครับ เอาล่างมาจับเพิ่น ล่างเพิ่นจับไปที่แปดครับ ล่างเพิ่นจับไปที่แปดตัวเดียว อย่างละตัวเหรอครับ มั่นใจแห้งครับสำหรับตัวเลขครับ แปดเก้าเก้าแปดเพิ่นก็จับมาแล้วเนาะครับเนาะครับเอา สำหรับแปดเพิ่นจับมาแปดหนึ่งครับแปดหนึ่ง แปดหนึ่ง แล้วก็แปดห้าครับแปดห้า แปดห้า แปดสี่ แปดสี่ อย่างละสี่คู่ ตัวสุดท้าย ก็แปดเจ็ดแหละครับแปดเจ็ด เลขเพิ่นสิมาแนวทางนี้ครับ สูงสุดโตเลยเนาะครับเนาะครับ กลางก็มีอยู่สี่ครับอย่างละสี่นะครับเนาะทั้งหมดกับอย่างละสี่คู่ เพิ่นให้อย่างละสี่คู่ครับ แล้วก็เลขสามตัวที่นี่สามตัวเพิ่นจับมาสองหาง ครับแตกแท้เพิ่นว่าสามตัว เจ็ด แปด เก้า สองห้าเจ็ด สองห้า เจ็ด ครับตัวเลขงามๆครับรัฐบาลเด้อครับเด้อครับ งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาครับ ของเก๋ใหญ่เมืองทองเด้อครับเด้อครับ เก๋ใหญ่ เมืองทองครับ เมืองทองครับเอานี่ครับ ครับมาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นที่นี่ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นก็บ่หลายแหละครับพอหน้ารุ่นเนาะครับเนาะหาเบิ่งเด้อครับเด้อลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ รัฐบาลไทยล่ะครับลอตเตอรี่หาเอาครับ งวดวันที่หนึ่งครับ บนครับหลุดไปที่เก้าล่ะครับ วิ่งล่าง วิ่งล่างไปแปดครับแปดเนาะครับเนาะครับแปดครับ ตัวกลมเด่นของเพิ่นเก้าแปดครับกลมเด่นของเพิ่นเก้าแปด สำหรับล่าง ล่างเพิ่นกลุ่มเด่นไปที่ สี่แปดครับแปดสี่สี่แปดครับ เอาไป ครับพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับถ้ามักก็จังจัดครับถ้าขัดก็ผ่านครับ หาเบิ่งเอาครับลอตเตอรี่ครับ เพิ่นว่าอยู่ในนี่แหละครับรางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่า จับเอาครับเฮาบ่ต้องจับหลายเนาะครับเนาะจับสามตัวถึกสามตัวนี่ก็โอเครางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวอีกสามตัวเฮาก็จังว่ากันใหม่ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อก็มีความเสี่ยงนะครับ ครับ เอา แคปหน้าจอไว้ครับวันที่หนึ่งนะครับเด้อวันที่หนึ่งตุลาครับ ทางเก๋ใหญ่เมืองทองพุ่นละเพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะครับ บนเพิ่นให้ไปที่เก้านะครับจับคู่มากกับกลมเด่นของเพิ่นกับเก้าแปด เก้าเจ็ดเก้าเก้าเก้าสี่ครับ มีอยู่สี่คู่ มีอยู่สี่คู่ครับ บ่มากมายครับพิจารณาเบิ่งครับ สำหรับล่างเพิ่นให้ไปที่แปดครับกับสี่คู่คือกันครับ กับมีแปดหนึ่งแปดห้า แปดห้าแปดสี่แปดเจ็ดครับ มาแนวทางนี้เนาะครับเนาะครับแนวทางไผแนวทางมันครับเป็นสูตรเลขสูตรเลขคำนวณนะครับเด้อครับ พี่น้องก็ต้องเข้าใจเนาะครับเนาะครับ ของเพิ่นเนี่ยบ่เคยหลุดจักเทียล่ะครับ สำหรับเลขวิ่งเลขรูดเข้าตาลอดครับ เพิ่นรูดก็รูดแบบที่ว่าเพิ่นเน้นๆมาเนาะครับเนาะครับเน้นๆตัวเดียวครับเด่นๆไปเลยตัวเดียวครับจับคู่ก็อยากหลายตัวนะจักน้อยสี่ตัวสี่คู่ ครับสำหรับตัวเด่นของเพิ่นก็ มีแปดกับเก้าล่ะครับล่าง บางเทียบางที่มันก็สิขึ้นไปบนครับ ก็บนล่างก็ว่าไปเนาะครับเนาะครับเอา แล้วแต่ความชอบล่ะครับพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับ พิจารณาเอาครับ ตัวเลข เลขสูตรเลขคำนวณครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับเด้อครับ ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ